ใช่ใช่ฟังคนอื่นเล่าถ้าเกิดเล่าไม่ค่อยสนุกก็จะ เข้าฌานสมาบัติไปเลย อืมเรื่องที่น่ากลัวน่ากลัวนะ มันมีอยู่หลายเรื่อง เดี๋ยวขอนึกแป๊บนะ อ่ะ ใครถ้าตามมาแต่ต้นๆฟังแล้วอาจจะเบื่อไม่เป็นไรนะ แต่สำหรับหลายๆคนคิดว่ายังไม่ได้ฟัง เอาเป็นผีที่เจอแบบจะจะเต็มๆและหลอนๆนะครับผม เรื่องเรื่องที่จะเล่าวันนี้เป็น เป็นเรื่องที่เป็นผีข้างถนน ก็ ตอนนั้นหลานน่าจะอยู่สักชั้นประมาณม.สาม หรือม.สี่ หรือว่าสอบ สอบติดแพทย์แล้ว มีหลานอยู่คนหนึ่ง อืมเดี๋ยวขอนึกก่อนนะ น่าจะสอบติดแล้วมั้งสอบติดแล้วมั้ง ก็เอาเป็นว่าประมาณเกือบสิบปีก่อนแล้วกัน ประมาณนี้ นะ เป็นถนนเส้นที่เรียกว่า มาลายแมน ถนนมาลายแมนเคยได้ยินไหมน้องยูริ ทุกคนเคยได้ยินไหม
อยู่แถวไหนคะ
เป็นเส้นนครปฐมครับ ก็ถ้าพูดทั่วไปก็ถนนเพชรเพชรเกษมถนนเพชรเกษมจากกรุงเทพยาวไปลงไปเรื่อยๆลงไปถึงภาคใต้ถนนเขาเรียกว่าถนนเพชรเกษม
อ๋อ ไม่เคยได้ยิน
นะ ตอนนี้ในนครปฐมมันจะมีเส้นหนึ่งที่มาจากสุพรรณ แล้วก็จะไปออกถนนเพชรเกษมถนนใหญ่ ก็สองฝากฝั่งแยกวันเวย์ ฝั่งหนึ่งก็ประมาณ สามเลน สถานะโรงแรม มาลัยแมนดังนครปฐม อืม สวัสดีคนบนฟ้าครับคุณคนบนฟ้ามีเรื่องผีเข้ามาเล่าได้นะครับ คือช่วงนั้นเนี่ยผมก็ห่างเหินจากการเจอผีกับตาเนี่ย แบบแบบหมายถึงเห็นด้วยตาเนื้อเนี่ย นาน เพราะว่าโดยนิสัยก็ไม่อยากเจอผี ไม่จำเป็นไม่ไม่ไม่อยากเห็นแล้วเพราะว่าเจอมาเยอะนะ วันนั้นก็ ก่อนที่จะไปตรงเนี้ยมันมีข่าว ดังเลย ออกช่อง โทรทัศน์ช่องข่าวดัง ก็บอกว่ามีคน โดนรถน่าจะรถพ่วงนะ วิ่งมาแล้วทับ ตาย เสียชีวิต ในรายละเอียดผมลืมๆแล้วจำไม่ได้ว่าเขานั่งมอเตอร์ไซค์หรือขี่มอเตอร์ไซค์ แต่แต่ตรงนั้นมันข้ามถนนไม่ได้มันไม่มีจุดข้าม น่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วก็โดนรถใหญ่ ทับตาย อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะจำผิดขออภัยนะ ก็ผมก็ดูข่าวผมก็สงสารนะได้ยิน หดหู่ หดหู่คือไม่อยากให้ใครต้องมาประสบเคราะห์หามยามร้ายแล้วก็ ตายก่อนแก่ตาย ก็เศร้าเศร้าแต่ก็ต้องปลง ผ่านจากตรงนี้ไปไม่กี่วัน อาจจะยังไม่ถึงอาทิตย์ ก็ที่บ้านเนี่ย บ้านผมอะก็มีพี่ชาย มาจากเชียงใหม่ อีกคนอยู่กาญไปซื้อบ้านอยู่แถวใกล้ๆกรุงเทพ ก็นัดรวมตัวกันว่าเราจะไปเที่ยวกัน จุดที่ไปเที่ยวก็คือ สวนผึ้ง นะครับเขตของกรมป่าไม้ เพราะว่าพี่ชายผมเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้คนหนึ่ง และก็จะไปตรงนั้นคือ ไปหาเพื่อน เพื่อนสมัยเขาเรียนตอนมหาลัยมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยคำนี้ไม่ได้พูดนะรู้สึกว่าลิ้นลิ้นไม่ค่อยไป ก็ เมื่อไป ก่อนจะไปถึงตรงนั้นมันก็ต้องออกจากนครปฐม วันนั้นออกกันมืดก็มีพี่เขยไปด้วยพี่เขยเป็นเป็นตำรวจ นะ เป็นตำรวจ ก็เป็นเป็นความภาคภูมิใจของ ของการมีพี่เขยคนนี้ นะครับ มามารู้จักกันก็คืออันนี้ขอเล่านิดนึง เขาปลดเกษียณแล้วคงเล่าได้ พี่เขยผมเนี่ย เขาเป็นคนขับรถอยู่ในวัง ทุกพระองค์ตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่เก้า จนถึงทุกองค์ เขาเคยขับรถในขบวน ขับให้ทุกองค์มาแล้ว นะ อ่ะข้ามเรื่องนี้ไปก็คือภูมิใจภูมิใจว่าเออ ไม่ธรรมดา แต่เคยถามเขานิดนึงว่า ตอนเจอกันก็ถามว่าการจะมาทำหน้าที่นี้ ยากไหมต้องคัดยังไง มีการสอบ แข่ง จะเป็นการแข่งแบบว่า แข่งในสนามหรือแข่งตามจุดต่างๆว่า ใครขับเก่งไม่เก่ง คนขับเก่งเท่านั้น ที่จะได้รับคัดเลือกนะครับเข้าไปเป็นคนขับรถ ของในวัง นะ ต้องขับเก่งจริงซึ่งพี่เขยผมขับเก่งจริงๆยกนิ้วให้เลยปรบมือให้หน่อย เคยนั่งรถที่เขาขับไม่กี่ครั้ง แต่เวลา ขนของหนักๆอะไรต่ออะไรเขาแบบ แซงรถที่แบบ รถใหม่แล้วก็รถที่ไม่มีของเนี่ย เขารถอ่ากระบะสเปซแคปเนี่ย เขาขับขึ้นขึ้นเขาลงเขาเนี่ย ทางโค้งทางโค้งเนี่ยโอ้โหเก่งมาก แซงคันอื่นไปหมดอ่ะ ซึ่งคันอื่นก็ไม่มีอะไรเขายัง ขับช้ากว่า คือคือคนขับลักษณะนี้ต้องเก่งจริง แล้วก็ เขาเคยเป็นนักแข่งรถด้วยประมาณนี้ อ่ะเข้าสู่เรื่องผีต่อ วันนั้นก็ออกจากนครปฐมสักประมาณ อ่าเกือบเกือบทุ่มได้แล้ว หรือหกโมงกว่าแล้วมันมืดเร็วหรือยังไงไม่รู้ น่าจะใกล้ๆทุ่มหนึ่ง นะ ใครๆฟังเรื่องนี้แล้วช่วยพิมพ์หนึ่งบอกหน่อย นะครับพิมพ์หนึ่งบอกหน่อย ในเจ็ดสิบเก้า ยู ถ้าเกิดใครยังไม่เคยฟังก็ ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้อยากรู้ว่า มีใครฟังเรื่องนี้หรือยังแล้วน้องยูริเคยฟังเรื่องนี้หรือยังครับ
ยังเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวว่างๆถ้าช่วงไหน คุณชนทิชามาแต่ต้นๆเลยนะเคยฟังเนาะ ก็ไม่เป็นไรฟังอีกก็ได้สนุกดี ช่วยฟังด้วยผมเล่าเหมือนเดิมไหม แต่เจอจริงๆเจอผีจริงๆนะ
พี่โชค พี่โชคเคยเห็นอะไรไหม
น้องตุลจะเปิดรถเหรอ
รถที่
มีศพไหม อืม
ไม่มี ยังไม่มี
อืม ตูนเอาผ้าขาวผ้าดิบมาพันตัวแล้วก็ไปนอนในรถแล้วก็ เปิดหน้าแล้วก็ทำให้ทุกคนตกใจสักนิด ดีไหม อ่ะฟังต่อฟังต่อ น้องยูริหรือในแปดสิบสองยูสผมเล่าไปใครสงสัยถามได้นะ ถามได้ ก็ตอนนี้ก็ออกออกจากที่บ้าน หนึ่งกิโลคือบ้านอยู่ในบ้านแม่อยู่ในเมือง เมืองนครปฐม ออกหนึ่งกิโลก็ไปถึงองค์พระปฐมเจดีย์แล้วก็ถนนรอบองค์พระปฐมเจดีย์แล้วก็ มุ่งไปทางหน้า มหาวิทยาลัยศิลปากรนครปฐม แล้วพอถึงตรงนั้นปุ๊บสุดเขตมหาวิทยาลัยตรงนี้ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเข้าสู่ถนนมาลัยแมน เขาเรียกว่าแยกโค้งมาลัยแมน จะเป็นถนนที่มาจาก สุพรรณ นะครับกำแพงแสน อำเภอกำแพงแสนแล้วก็เข้ามาสู่ตรงนี้เข้าเมืองนครปฐม ถ้าเลี้ยวเข้าเมืองก็จะคือจะเข้าไปแต่ถ้าเกิดไปต่อเนี่ยก็จะไปออกถนนเพชรเกษม ซึ่งเลี้ยวซ้ายก็จะขึ้นเข้ากรุงเทพ เลี้ยวขวาก็คือจะลงภาคใต้ถนนเพชรเกษม พอ ของผมมานั่งรถพี่ชายมาตรงนี้ปุ๊บก็มีพี่ชาย พี่ชายนั่งหลังผมนั่งข้างหน้า ด้านซ้ายรถพี่สะใภ้เป็นคนขับ ไปกันทั้งหมดวันนั้นน่าจะสามคัน คันของผมคือนั่งกันสามคนไปเที่ยวนะไปเที่ยวพักผ่อน พอมาถึงโค้งตรงนี้ปุ๊บ ก็จะต้องข้ามฟากไป ก็จะผ่านไอ้จุดที่มีข่าวออกทาง ช่อง สามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ดอะไรพวกนั้น ข่าวผู้หญิงที่โดนรถ ทับ เฉียวแล้วก็ทับหรือเสียหลักตาย คาที่ อาจจะเอาเรื่องเขามาเล่าอีกแล้วก็ ขออโหสิกรรมนะพี่ผู้หญิงคนนี้นะแล้วก็ขออนุญาตนำมาเล่าให้คนฟังนะครับ แล้วตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผมก็ไปถึง ไปถึงจุดที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ตรงที่เกิดเหตุเนี่ยแหละตรงที่เกิดเหตุ ผมก็นึกถึงศพของผู้หญิงคนนี้คือสงสารนะ ก็น้ำตาคลอเบ้าร้องไห้ให้เขาเหมือนกันตั้งแต่รู้ข่าว เพราะมันเป็นเกิดเหตุในเมืองใช่ไหมเมืองนครปฐม ก็ใจหายอยู่ นานๆจะเป็นข่าวดังสักที ผมก็แผ่บุญให้เขาไป แต่ผมก็นึกในใจว่า เอ๊ะ เพิ่งตายตอนนั้นเท่าที่จำได้ยังไม่ถึงเจ็ดวันนะ รู้ตัวหรือยัง ที่เขาตายเนี่ย แล้ววิญญาณยังอยู่ไหม ตอนนี้ก็คิดในใจว่าเขาน่าจะเฮี้ยนนะ น่าจะเฮี้ยน ถ้าอยู่ คือคือผมเป็นคนอย่างนี้นะบทจะไม่กลัวผีก็ไม่กลัวนะ เจอมาแต่เด็กเป็นนักดนตรีไทยในงานศพ ผมก็นึกในใจว่า อ่ะ ถ้าวิญญาณยังอยู่ มาให้เห็นหน่อย นึกแป๊บเดียวแหละ แป๊บเดียวเลยรถเลี้ยวกำลังจะวิ่งต่อไป คือมันต้องตัดข้ามฟาก เป็นถนนที่แบบ มันก็มีเหมือนมี วิ่งออกมาแล้วก็เหมือนเลี้ยวแล้วก็ยูเทิร์นใต้สะพาน สะพานข้ามใหญ่ๆพอออกมาตรงนี้ผ่านตรงนี้ปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พี่สะใภ้เริ่มทัก เขาพูดอย่างนี้เอ้ย เนื้อคู่ใครมาแล้ว เขาพูดอย่างนี้ นะครับ ผมก็เออ โดยเซนส์ ไม่ได้คิดถึงเรื่องเนื้อคู่ แต่รู้ในใจลึกๆว่า คงพูดถึงผี เพราะว่า ผมเพิ่งอธิษฐานจิตเมื่อกี้นี่ไง ว่าอยากเจอ เป็นยังไงบ้าง แต่บอกทุกคนนะ ใครที่มาฟังช่องเล่าเรื่องผีแล้วอยากเจอผีนะ คุณต้องมีบุญอุทิศแผ่ให้เขาด้วย นะครับ และเดี๋ยวเขาก็อาจจะมาทำให้คุณสมหวัง สมหวังในเรื่องของการได้เจอผี ได้เห็นผีนะครับ คุณสงกรานต์บอกมีเรื่องเล่าขึ้นมารอแป๊บหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับสวัสดีครับคุณสงกรานต์ เดี๋ยวรอนะรอให้เขาขึ้นตัวมัน เปิดตัว สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มีเรื่องเล่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับให้ผมเล่าเรื่องนี้จบกันนะครับ รอแป๊บหนึ่ง
ได้ครับ
ครับ ก็หลังจากพี่สะใภ้ทักว่า เอ้ยเนื้อคู่ใครมาแล้วนั่นนั่นนั่นโอ้ คือบอกก่อนพี่สะใภ้ผมเขาก็เท่าที่รู้จักกันมาแม้ไม่สนิทนานๆเจอกันทีหนึ่ง เขาจะเป็นคนที่เหมือน ออกนักเลงนักเลงนิดนึง นะครับเขาเป็นอาจารย์ สอนระดับ เด็กโต เขาก็จะไม่กลัวอะไรเท่าไหร่แล้วก็คิดว่าตัวเขาก็น่าจะมีสัมผัสและเห็นอะไรต่างๆมาด้วยแล้ว ถ้าเป็นคนอื่นก็ต้องตกใจแล้วช็อกแล้วใช่ไหม อันนี้เขาเขาไม่อย่างนั้นเขาก็ คุยแล้วเขาก็เหมือนยังขับรถต่อไปได้ สิ่งที่ผมเห็นต่อจากนี้คือ พอเขาบอกว่าเนื้อคู่ใครมาแล้ว ผมก็ จะหันไปดูเขาบอกอย่าดูอย่าดูอย่าอย่าอย่าหันไปเลยอะไรประมาณนี้ ผมก็นึกในใจอ้าวก็มาพูดอย่างนี้แล้วไม่ให้ดูไม่ให้หัน เขาก็บอกเออนั่งนั่งนั่งเฉยๆมองไปข้างหน้าอย่าไปมองไปทางนั้น ผมก็ไม่เชื่อเขานะ ผมก็หันหน้าไปทางซ้าย พอผมหันหน้าไปปุ๊บ มันจะเอ๋กับอะไรรู้ไหม ผมเจอ หัว และก็ตัว ของผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวมากเลย ยาว หน้าขาวขาวซีดๆผอมตอบกับผมอีกเยอะ นะ แล้วก็ตาโต หน้าออกจีนๆมอง เข้ามาทางกระจกลอยอยู่ห่างกระจกประมาณสักประมาณหนึ่งฝ่ามือแทบจะติดกระจกเลย ลอย พอผมหันไป หน้าเขากับหน้าผมก็ตรงกันพอดี นะครับผม ผมก็ตกใจเล็กน้อยพอประมาณ ผมก็ เห็นแล้ว ก็เลยพูดคุยกับพี่สะใภ้ว่าโอ้ เนี่ยเหรอเนื้อคู่ใช่ที่ไหนเขาก็ขำๆพี่สะใภ้ขำๆพอผมเห็นอย่างนี้ปุ๊บ ก็ขนลุกนะ ก็ตกใจผมก็บอกเขาว่า มีอะไร จะบอกอะไร ถามชื่อด้วย ชื่ออะไร ไม่มีอะไรสื่อมาที่ผมผมก็ไม่รู้ว่าเขาสื่อไม่ได้หรือผมรับไม่ได้นะ รถก็วิ่ง เริ่มเร็วขึ้นวิ่งน่าจะสักประมาณ หลังจากเริ่มยูเทิร์นใต้สะพาน ก็เริ่มค่อยๆเร็วขึ้นหน่อย ความเร็วน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกเจ็ดสิบ นะครับ ผีตอนนี้ก็ยังลอยข้างกระจก ในระดับเดิม อยู่จุดเดิม ผมก็ปิวๆเสื้อขาวเขาใส่เสื้อขาวเหมือนเสื้อแบบ คล้ายๆเสื้อคนจีนนะ เหมือนหนังจีน ผมก็ไม่รู้นะว่าผีตนเนี้ยอาจจะไม่เกี่ยวกับที่เพิ่งโดน รถทับตาย นะครับอาจจะคนละผีก็ได้ เพราะว่าในอดีตตรงเนี้ย ผมฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่า ต้องมีอุบัติเหตุเยอะแน่นอนนะครับผม แต่ถ้าใช่ อันนี้ก็ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าตามข่าว ลืมๆไปแล้วว่าเขาบอก เป็นแต่แต่รู้ว่าเป็นผู้หญิงนะ เอาเป็นว่าใช่ไม่ใช่ขอข้ามประเด็นนี้ไปนะเพราะมันนาน ก็พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บตัวเขาว่าลอยแบบอย่างเงี้ยอันนี้สมมุติเป็นหัวนะตัวเขาลอยประมาณเฉียงเฉียงนี้ แล้วผ้าก็พิ้ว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 ผมเขาก็พิ้ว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 นะครับผม ตอนนี้สิ่งสิ่งที่ผมมองเขาผมก็จ้องเขาเขาก็จ้องผมตาเขาไม่กระพริบเลย ทั้งทั้งที่ลมแรง ผมก็พยายามส่งกระแสจิตไป ก็ไม่ได้รับคำตอบอะไร พี่สะใภ้เห็นเขาก็บอกว่าหันมาหันมา ไม่ต้องไปมองไม่ต้องไปมองหันกลับมา เขาก็คงจะกลัวว่าผมจะอาจจะโดนผีเข้า หรือกลัวผีหรือเกิด สติหลุดสติอะไรผมก็พูดให้เขาฟังว่า เออขอมองหน่อย ขอดูหน่อย แล้วมันก็มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในใจผมพอดีผมไม่กลัวนะตรงนั้นนะ ผมก็มันความคิดผุดขึ้นมาในใจว่า จะดูสิ ผีตนเนี้ย จะลอยอย่างเงี้ยไปไกลเท่าไหร่ ผมก็มองมองเขาปรากฏว่า ลอยไปไกล ไปเรื่อยๆ จนก็บอกพี่สะใภ้ว่าขับให้เร็วขึ้นที เพราะมันเป็นถนนใหญ่อะแล้วตอนมืดอะรถไม่ค่อยเยอะนะ ตอนนั้นจับความเร็วอะไรยังไม่ค่อยมีจับ กฎหมายจับความเร็วยังไม่มี รถก็วิ่งไปเรื่อยๆมองซะจนผมเมื่อยคอเมื่อยหน้าแล้ว ผมก็เอ้ย ก็ยังไม่หายไปไหนนานเป็นห้านาที สิบนาทีอะไรประมาณนี้นะ ผมก็หันไปคุยกับพี่สะใภ้แล้วก็บอกพี่ชายว่าเห็นเหมือนกันไหม พี่สะใภ้อะมั่นใจว่าเห็น หันไปข้างหลังบอกพี่ชายว่า ดูนี่ดูนี่เห็นอะไรไหม ไอตอนที่ผมถามเขาว่าเห็นไหมเนี่ยเป็นช่วง หันไปมองแรกๆนะไม่ไม่ใช่ดูจ้องนานนะ อันนี้เพิ่งเพิ่งนึกออกจะเล่า ย้อนกลับไปหนึ่ง พี่ชายหันไปก็เหมือนเห็น เหมือนเห็น คงจะเห็นแหละเพราะว่าจากฟังเสียงอุทานแหละ เขาก็ตกใจไง ตอนนี้เขาก็เหมือนจะบอกให้ผมอย่าไปมองอย่าไปมองอะไรเงี้ยนะผมก็เออ โอกาสที่จะเจอผีลักษณะนี้แล้วลอยตามรถเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายๆสุดท้ายก็หันไปมองต่อ จากตรง ไอ้แถวแถวมาลัยแมนที่เลยมาหน่อยเนี่ย จุด ยูเทิร์นใต้สะพาน ออกถนนเพชรเกษมจะลงใต้เนี่ย แต่แต่ที่ผมนั่งรถมาเนี่ยจะไม่ลงใต้นะ จะขึ้นแล้วก็ ตัดไปออกอืม ไปทางราชบุรี ไปทางกาญจนบุรี เอ้ยไม่ใช่แม่พูดผิดไม่ใช่ไปทางราชบุรีไปทางกาญจนบุรี ตัดขวาไปทางกาญจนบุรีถ้าราชบุรีมันจะตรงต่อไป ไปเพชรไปประจวบไปอะไรต่ออะไรนั่น แล้วตอนนี้ พอผม มาไปเรื่อยๆเออแต่สวนผึ้งนี่มัน เส้นนี้มันก็ตรงมันไปมันไปได้สองทางแล้วก็ตัดตัดเข้าแยกไปทางกาญ นะ อ่าตอนนี้เล่ากันว่าวิ่งไปเนี่ยเลือกไปเส้นที่ตรงไป หนองโพ ผ่าน นมหนองโพในพระบรมราชูปถัมภ์ ที่เขาขายนมนมนมวัวนึกออกนะ ก็ ผีเนี่ย ลอยตามรถ ตั้งแต่มาลัยแมนไปจนถึงตรงนั้น ถ้าจำไม่ผิด น่าจะสิบกว่าโลนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ search search Google ดูหน่อย ไกลอยู่ เป็นสิบกว่าโลหรืออะไรประมาณนี้ ก็ สุดท้าย พอผ่านตรงนมหนองโพ เขาก็หายไป ผมก็ คิดอยู่ว่า เขาจะตามไปถึง สวนผึ้งเลยหรือเปล่า สวนผึ้งนี่ก็เลยจุดที่ไอ้พวกก๊อตก๊อตอาร์มี่ โดนเก็บแถวนั้นนะนึกออกใช่ไหม ไปทางนั้นนะไอ้ที่ อ่านักรบเด็กที่เคยมายึดโรงพยาบาลจับคนเป็นตัวประกันหรืออะไรประมาณนี้ เรื่องนี้ก็จบประมาณนี้ พอไปเที่ยวปุ๊บ เช้าอีกวันหนึ่งก็ ก็เล่าให้พี่พี่ชายพี่สะใภ้อะไรต่ออะไรฟัง ก็บอกว่าเออ เดี๋ยวเราแวะไปทำบุญกัน ก็ได้แวะซื้อ หาซื้อพวกของไปถวายสังฆทาน มีความรู้สึกว่า เขาเฮี้ยนมากเลย เขาลอยตามรถมาเนี่ย นานมากเลย ใช้คำว่านานมากๆเลย นะครับ นี่ก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมได้เจอมานะ อ่ะ